ไอ้หนุ่ม อาชีพเกษตรกรอย่างป้านี่จะออกรถกับเขาได้บ้างไหมเนี่ย ไอ้หนุ่ม อาชีพเกษตรกรอย่างป้านี่จะออกรถกับเขาได้บ้างไหมเนี่ย
ได้ครับผม
มันต้องใช้เอกสารอะไรบ้างล่ะไอ้หนุ่มเอ้ย
อาชีพเกษตรกรใช้เอกสารง่ายนิดเดียวครับ 1. สำเนาบัตรประชาชน 2. สำเนาทะเบียนบ้าน 3. สมุดลงทะเบียนเกษตรกรหรือเล่มสีเขียวนะครับ 4. เอกสารแสดงกรรมสิทธิ์ที่ดินหรือสัญญาเช่าที่ต่างๆ 5. สมุดบัญชีธนาคาร เพียงแค่นี้คุณก็ออกรถกับฟอร์ดลพบุรีได้แล้วครับผม
ไอ้หนุ่มเอ้ยบอกป้าหน่อยสิว่าไอ้รถรุ่นเนี้ยมันเรียกว่ารุ่นอะไรเนี่ย
ครับ เป็นกระบะแคปยกสูงครับป้า
โอ้บอกหน่อยสิมันมีโปรอะไรบ้างเนี่ยลูก
ตอนนี้โปรโมชั่นของฟอร์ดลพบุรีนะครับรถออกรถรุ่นนี้ฟรีดาวน์ครับป้า แล้วป้าได้ขับฟรีอีก 2 เดือนเลยนะครับป้า
โอ้โหสุดยอดเลยว่ะ
โปรโมชั่นสุดยอดแล้วครับป้าตอนนี้ เอาใจเกษตรกรอย่างคุณป้ามากครับ
ไปงั้นป้าตกลงจองคันนี้แหละไปกันเลยลูก
โอเคครับป้า เห็นไหมครับว่าอาชีพเกษตรกรออกรถกับฟอร์ดลพบุรีง่ายเพียงนิดเดียวนะครับ เอาป้ารอผมด้วยป้า กลับด้วยกลับยังไง
ฟอร์ดลพบุรี เคียงคู่เกษตรกรไทย